ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สี่ร้อยสาม ถ้างั้นเราจะแบ่งสมบัติหารสามกันนะ ไม่ใช่หารสามซะหน่อย แต่เป็นหารสี่ต่างหาก อ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออ อ่ะฮะฮะไอ้เจ้าบ้านี่ เฮ้ย ฮะ อืม <laughs> ตกลง ต่อให้หารสามหรือหารสี่มันก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายหรอก <laughs> ขอบคุณนะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูใจกว้างกับข้า แต่ว่าถ้าเกิดมีสมบัติที่มีค่าจริงๆแล้วก็ข้าว่าสามคนนั้นน่ะจะต้องต่อสู้แย่งชิงกันแน่ๆ ถ้างั้น ใครจะลงเป็นคนแรกกันล่ะ พวกเราทั้งสามจะส่งคนลงไปฝ่ายละสิบคน ดีเลย เออ ดีเลย ไปได้แล้ว โอ้โหโอ้ยอาอา รายงานท่านบุญศักดิ์สิทธิ์ข้างในเนี่ยมีกับดักมากมายเลย พวกเราทุกคนตายจนเกือบหมดทางที่ล่วงหน้าไปได้เพียงห้าร้อยเมตรเอง งั้นส่งคนไปสำรวจเพิ่มอีกสามสิบคนจากนั้นกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสำนักใหญ่ๆพวกนี้ ชีวิตเนี่ยไม่ได้มีค่าอะไรมากกว่าเงินทองเลย นี่พวกเขา พยายามจะใช้ศพเพื่อเคลียร์กับดักทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ ข้าสามารถทำลายกับดักทั้งหมดได้นะ ทำไมพวกเจ้าไม่มาร้องขอให้ข้าทำให้ล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ข้าจำเป็นที่จะต้องลดกองกำลังของพวกเขาลงก่อน อ้าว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  อ้าวอ้าวอีกแล้ว หา มันมีราชวังใต้ดินขนาดใหญ่ ที่นั่นน่ะมีสมบัตินับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ แต่ว่า คนอื่นๆทุกคนน่ะ ตุยหมดแล้ว ไปได้ โอ้ไปเร็วไปเร็ว ไปกันเถอะเฮ้ อ๋อ เอ้าโอ้ย เฮ้ยไหลไปตามฝูงชน อืม ไปกันเถอะ พวกเราเข้าไปกันเถอะ ไปได้แล้วไปเร็วรีบไปกันเถอะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ